นำโชค สวัสดีครับ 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 วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขมาให้น้องนำโชคจับนะคะ สวัสดีครับ โชค นี่นะคะ ตัวเลขที่แอดเตรียมมาในวันนี้นะคะ หมายเลข0ถึงหมายเลข9นะคะ แอดจะเอาเข้าไปให้เจ้านำโชคจับให้นะคะ นำโชค เอามา ขอตัวเลขหน่อยงวดวันที่ 16 เมษายน นำโชคชอบตัวไหนมาเลือกเร็ว ลงมาข้างล่างเร็วๆ ขอหน่อยนะ ลงมาเลือกข้างล่างเลยค่ะ เลือกเลย ชอบตัวไหน โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกันนะคะ ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะคะ นำโชค หมายเลขตัวแรกนะคะ ที่นำโชคจับให้ก็คือหมายเลข6นะคะ หรือจะเป็นหมายเลข9ก็ได้นะคะ ขยำก่อนเอาใส่ก็ได้อ้วน นำโชค ขออีก2ตัวเร็ว ลงมาข้างล่างเร็ว ขอหน่อย นี่ลงมากระโดดมาที่ขันนี่เร็ว ลงมาเร็ว ขอหน่อย16 เมษายนออกตัวไหนเร็ว ขอหน่อยเร็ว นำโชค กระโดดขึ้นมาข้างบนเร็วๆ ขอบคุณครับ ตัวที่2ก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอา ขันออกมาก่อนเดี๋ยวคว่ำค่ะ ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าหมายเลขตัวที่2จะได้หมายเลขอะไรนะคะ โชค นำโชค หมายเลขตัวที่สองก็ได้แก่หมายเลข5นะคะ ออกไหมนำโชคออกไหม ออกหรือเปล่า